สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอำเภอราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ก็เป็นตลาดสดแห่งหนึ่งนะครับที่ มีของกินค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมมาที่ตลาดนี้2-3 ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตลาดสดอำเภอ ราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศกันข้างในนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ อุณหภูมิประมาณ 18-19 องศานะครับ อากาศเย็นสบายมากนะครับ เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่เป็น ปลาย่างนะครับ ปลาดุกย่างปลาหมอย่างนะครับแล้วก็ หมูปิ้งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ขนมหวานขนมจีนนะครับ นี่เป็น หอยนะครับ ไข่มดแดงก็มีนะครับ นี่เป็น หนูเป็นนกนะครับ แม่นกตัวละเท่าไหร่ครับนี่
120
อ๋อนกตัวละ120ดิอ๋อหนูแล้วครับแม่
200ค่ะ
หนู200อ๋อตัวละ120เป็นเห็ดนะครับ แล้วก็ โซนนี้จะเป็นผักสดนะครับ บรรยากาศคึกคักนะครับตอนเช้าๆ 6 โมงนิดๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นอาหารสดนะครับ ลูกชิ้นหมูยอ หมูไก่นะครับ อาหารสดพวก สินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับ ตอนนี้เป็นผักนะครับผักสลัด ผักสลัด
ผักกะหรี่ เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ ของละ5 บาท ของละ5 บาท
โซนนี้จะเป็น กล้วยไข่นะครับ โอ้ เบี้ยเท่าไหร่กันเนี่ย
40 บาท อันนี้40 บาท แล้ว3 หวี170 80 90ครับ
อ๋อ
จัมโบ้ครับ
ดี แบบยังไงนะครับ
นี่ครับถุงละ100ครับ
กล้วย
มี3หวีนะครับ
กล้วยลูกงามๆนะครับ
สวยครับ แล้วก็40 บาท
ครับผม นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับโซนนี้ ฝั่งโซนนี้ก็จะเป็น พวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ นี่ก็เป็นสินค้าทั่วไปนะครับ กระเทียมพริกป่นนะครับรสดีประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นปลาหมึกเป็นลูกชิ้นนะครับ อาหารสด ไส้กรอกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาสดนะครับเป็นปลานิลนะครับนี่ เป็นปลานิล ปลานิลสดๆนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ช่วงนี้อากาศก็เย็นนะครับอากาศค่อนข้างจะเย็น เย็นช่วงปีใหม่นะครับ เป็นข้าวนะ พวงมาลัย เป็นผลไม้นะครับส่วนนี้ ลูกพลับสาลี่แอปเปิ้ลองุ่นไซมัสนะ ฝั่งนี้จะเป็นพุทรานะครับกับลำไย มะม่วงแก้วมังกรนะครับ
เพิ่นก็ยืนถามเงินเพิ่นไปแถวอยู่บ่ได้
อันนี้เป็นสายบัวนะครับ
ว่าขี้คร้านบอกกับเรา
สายบัว
ปูก็มีเด้อค่ะปลาก็มีเด้อจ้า
ปลานะครับ
จ้าจ้าจ้าปีนี้ปูค่ะงามๆจ้า
หน้า เป็นปูหน้านะครับ
ปูนาบ้านเฮาจ้าปลาไหลก็มีจ้าพี่กะละมังใหญ่ๆจ้า
ปูหน้าตัวใหญ่ๆนะครับ
ตัวใหญ่ตัวเล็กจ้า
ปูนา นะครับจะเป็น
ไปเลยปูละ 150จ้าโลนึงได้หลายหลายนั่นบ่ละ50
ปลาช่อนนะครับ
บาท
เป็นผักนะครับ
ไอ้กะละมังก็ 50 บาท
ผักบุ้ง ก็เป็นตลาดอีกแห่งหนึ่งนะครับ ตลาดราษีไศลเนี่ย เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักนะครับ นี่จะเป็นผักนะครับ ผักบุ้งผักกาดนะครับ แตงกวา หอมแดงนะครับ
เอาเนี้ยหอม
โอ้หอม
หอมซื้อน้ำแม่
มัดละเท่าไหร่นี่ครับแม่
35จ้ะ3 คนร้อยก็ได้จ้ะ
3 โลร้อย
เอานี้คุณสั่งบ่แม่นค่อยๆมี
ตัวใหญ่นะครับ
2 ปี
ครับ
เอานี้ไปสั่งคน
ต้นนี้จะเป็น ปลานะครับตัวนี้เป็นปลาดุกนะครับตัวนี้
เอา
ปลาดุก
อยู่เจ้าอยู่
ตัว
บ่มีดอก
งามนะครับ
บ่เห็นบ่
จะเป็นปลาไหลนะครับ
บ่เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะวนกลับนะครับ
เองก็บ่
เดี๋ยวเราจะวนกลับนะครับ
เอาฝากเด้อค่ะเด้อ
นี่ก็จะเป็น หอยนะครับ หอยที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับ
บ่
นี่เป็นดอกแคนะครับ อันนี้เป็น
มะกอก
มะกอกนะครับ ใส่ส้มตำนะครับ
ใส่ส้มตำ
อันนี้เป็นปลา ปลาคอน ปลาช่อนนะครับ นี่เป็นปลารด
ไหนยาก
ปลารดขายไหนครับแม่
300จ้ะปลาหน้า
อ๋อ ปลารดหน้าโล300นะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับตัวบักยางใหญ่นะครับ
โอ้ยบ่ไปดอกแม่บ่ไปดอก
ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของตลาดสดอำเภอราษีไศลนะครับ อากาศ เช้า อากาศเย็นๆนะครับ ตอนเช้าๆโซนนี้จะเป็นอาหารสดนะครับ เป็น หมูเป็นกุ้งนะครับ
เก็บเลยใช่ไหม
เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกนะครับตัวนี้เป็นอาหารสดอาหารทะเลนะครับโซน ตัวนี้ก็จะเป็นผักเป็นพริกนะครับ มะเขือเทศ มันฝรั่งนะครับ โซน ขนมจีนนะครับ คึกคักนะครับของกินเยอะนะครับ ผักผลไม้อาหารสดนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผักค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้ ฝั่งนี้เป็นขนมหวานนะครับฝั่งนี้โซนนี้เป็นขนมหวาน ขนมหวาน
กล้องละ20 บาทจ้า เดี๋ยวดูก่อนไหนนะจ้า
อ๋อ อันนี้เป็น ปลานะครับ ปลาแม่น้ำมูลนะครับนี่ ปลาแม่น้ำมูล
ไม่แค่รถหรือเปล่า
ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้นะครับสับปะรดแก้วมังกร ส้ม แอปเปิ้ล สาลี่ พลับนะครับประมาณนี้โซนนี้เป็นผลไม้ โซนนี้จะเป็นผักสดนะครับ ผักใส่ลาบใส่ก้อยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหมูสดนะครับตรงนี้เป็นหมูสด ตู้หมูสด ส่วนนี้จะเป็นไก่ทอดนะครับร้านไก่ทอด ชิ้นละ10 บาทนะครับชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ นี่ไก่ชำแหละนะครับไก่สด ชำแหละไว้เรียบร้อยนะครับไปทำกินได้เลยนะ ฝั่งนี้จะเป็น ผัก ข้าวโพดต้มนะครับ
เราก็มาสายไอ้ย่างบ้า
ข้าวโพดต้ม
ไม่
ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดเหนียวหวานค่ะ อยู่ใส
ข้าวโพด
ในสนามบอก
ข้าวโพดข้าวเหนียว
รถแดง รถเก่ารถแดงเรียนเลย
มัดละเท่าไหร่ครับใหญ่
มันละ23 มัด 50จ้า
อ๋อครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวงามๆนะครับ
จ้าแห้งค่ะพันธุ์พิเศษแห้งค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปนะครับ ตลาดสดก็มีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ ตลาดฝั่งนั้นก็มีเหมือนกัน เราจะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลาสดนะครับ ฝั่งนี้เป็นปลาสด ปลานิลนะครับปลานิลตัวใหญ่ๆนะครับฝั่ง ด้านในเป็นตลาดสดเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะ ผมจะวนกลับละ เป็นปลาสดปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ๆ โซนนี้ก็จะเป็นผักนะครับผักในส่วนใหญ่ ผักบุ้งผักกาดคะน้านะครับ บวบ ผักชีสะระแหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ